ครับหลายท่านซื้อ adapter มานะครับ มีปัญหานะครับ ก็คือเวลาเราเสียบนะครับ เสียบลงไปนะครับเขาก็จะโยกเยกลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ การแก้ไขไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวธนวัฒน์ Channel จะทำให้ดูนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมี นี่ครับ เทปพันสายไฟนะครับ เน้นนะครับ เป็นเทปพันสายไฟนะครับ ห้ามใช้ พวกเทปกาวต่างๆครับ ให้ใช้เทปพันสายไฟนะครับ วิธีการทำเราก็นำ เทปพันสายไฟครับ มาพัน ตรง สีขาวๆเขาตรงนี้นะครับ นี่ครับพันนะครับห้ารอบ แล้วเวลาเราเสียบนะครับ ไฟเรา เข้าแบตเตอรี่นะครับ จะไม่ติดติดดับดับๆนะครับ เพราะว่า อาฐานที่เราเสียบนะครับ ก็แน่นแล้วนะครับ นี่ครับ พันไปนะครับ ก็ ค่อยๆ พันไปนะครับ ก็ ห้ารอบนะครับ พันนะครับเขาจะพอดีกับรูปลั๊กไฟของเรา นะครับ ถ้าพัน หลายรอบกว่านั้นนะครับ ก็จะแน่นเกินไปนะครับ นี่ครับก็ห้ารอบลักษณะนี้นะครับ ก็ทำการตัดออกได้เลย นี่ครับ เมื่อเราตัดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า เทปพันสายไฟเราก็จะ ใหญ่เกินนะครับ เลย เข้ามาหาตรงปลายของเราเราก็ทำการใช้ มีดคัตเตอร์ครับ ตัด รอบๆแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราพันนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ครับ ก็พันทั้งสองขาเลยนะครับ นี่ครับพันนะครับ เราก็มาทำการเสียบดูนะครับ นี่ครับ เมื่อเสียบไปครับแน่นนะครับ ไม่ โคลงเคลงครับ เวลาเรา ทำการเสียบ ที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเราก็จะ ไม่ติดติดดับดับแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ